เนี่ยทำไมชุดน้องมันรัดขนาดเนี้ยลูก
ไม่ทันเลยพี่จุ๋ม
เก่งสวัสดีครับ พี่เก่ง
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
ชุดเป็นสไตล์นั้น
น้อง
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
นั่น
สวัสดีน้องจำใครดิ
เป็นไรลูกจ้ะ
นี่ป้าเอง
นั่นน่ะ นั่นแหละนะ
ป้าบุ๋มเองค่ะ น้องจำป้าไม่ได้เหรอคะน้องตื่นยังลูกยิ้มให้ป้ายัง น้องยิ้มให้ป้าหรือยังคะยิ้มให้ป้าหรือยังคะ ยิ้มให้ป้ายังคะ น้องยิ้มให้ป้ายังคะน้อง น้องเหมือนน้องเหมือนของเหลวเลยลูก
มันของเหลว
น้องเป็นของเหลวเหรอ เฮ้ย น้องเหมือนของเหลวเหรอวันเนี้ย
มันของเหลว
ดูนี่ อุ้ย น้อง ชุดมันเป็นสไตล์จริงๆเหรอ
อืม
สไตล์อะไรอ่ะ
เออถูกนะ
สไตล์อะไรคะ หืม
ส่งคำสั่งซื้อแล้ว
เฮ้ยเป็นซึมเศร้าอ่ะ
นิ่งมากเลย
พี่ปูหนูว่าน้องเป็นซึมเศร้า
ลูก แล้วหน้าลูกไปโดนอะไรมาอีกอะคะของแก้มลูกอะ
อารมณ์ไม่อารมณ์บ่จอยเหรอคะ
รู้สึกว่า
ยิ้มค่ะ
รอบนี้เหมือน
ยิ้มค่ะ
หลานลมบดจอยอะ
น้องไม่มีอารมณ์เหรอลูก
พ่อบุ๋ม
ไหน อาบุตกาคุกาเขาก็ชวนกุ้งดังเขาจะเป็นเทคแค่เลยกันเงินซะอ๋อยอบัดซะยอบ้านเงียบมันไม่ก็มันชินเลยนะบ้านมันเงียบแล้วอะไรมันมันเงียบอะไร
อ่ะยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เงียบอะไร ป้าปูเป็นค่ะนี่ค่ะคนสวย คนสวย คนสวยของป้าคนสวยของป้า ไอ้เอ๋ยค่ะ ไอ้ยูกิคุกิคุกิ อัปปุตุกุตุตุกิคุกิคุ
มองป้าบุ๋มใหญ่เลย มองป้าบุ๋มใหญ่เลยอ่ะ
มาสามกล่องนะลูก
สามไม่หรอพี่เก่ง
สามครับที่พี่รับนะ
เขาคิดว่ามีเธอตัวใหญ่แล้วเหรอ
ป้าปูเห็นป้าปูไหมคะเพื่อนเพื่อนคุยกับเพื่อนเพื่อนก่อนเพื่อนเพื่อนช่วยซื้อหน่อยนะคะเพื่อนเพื่อน
รีวิว เขาคิดว่ามีเธอตัวใหญ่แล้วแน่เลยอะ
เพื่อนเพื่อนช่วยซื้อหน่อยนะคะเพื่อนเพื่อน
จะโตแล้วอะ น่าจะเป็นแบบ
บอกเร็วเพื่อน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 ช่วย
ไม่กินน้ำปะ
นะ
ซื้อหน่อยค่ะ
พี่กินน้ำอะ
เพื่อนเพื่อนช่วยซื้อเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยซื้อ
กินไม่ได้เลย
ไหน
เพื่อนเพื่อนช่วยซื้อรักแร้ของมีเธอหน่อยค่ะ
พี่ดื่มน้ำ ต้องรีวิวไง
อ๋อ
รักแร้มีเธอช่วยซื้อรักแร้มีเธอหน่อยค่ะ
แป๊บนึงเนาะ
พี่ต้องแป๊บนึงนะยังกินไม่ได้เลยเนี่ย
ช่วยซื้อหน่อยค่ะ
อ๋อแต่เรารีวิวเฉยเหรอ
ช่วยซื้อมาแร้มีเธอหน่อยค่ะ ช่วยซื้อหน่อยได้ไหมคะ เพื่อนๆช่วยซื้อรักแร้มีเธอหน่อยค่ะ